สวัสดีครับวันนี้มากินจุน้ำกันเด้อ
บ่ได้เลยนี่
นี่
บ่ได้มากินอันนี้
กินจุจุเนื้อ
โอ้มันจะเอากินเบียร์เดี๋ยวเดือดมันไล่เลย
มักเพียมักเพีย
ไม่แล้วบาดีคนมักเพียอีกแล้ว
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่กล้าออกข้างนอกได้จ้ะ
เนี่ย
อย่าเป็นแสง
อยากกินโคน
อย่ามีแสง
ครับยันทอดข้อวะ
เอาสิลวกว่าสมอง
โอ้สิรู้โอ้สิลวกเอ้ยมักเพีย
บ่นึกว่าสิได้ลวนโอ้ยซอยงามบ่งามสิลวน
มักเพียมันนี่แข็งเด้ผมมันดำ
เอาใส่แล้วว่านั่นจิ้มอ่ะเหี้ย
ไอ้เด้ มันจะน้ำเพียทั้งนั้นน่ะ
สูตร
สูตรลาวแล้วโมเมนต์สูตรอ่าเบาเถาเลย
เซฟ เซฟหาดาว
มาบ่ได้บ่ได้บ่ได้เบียร์มานี่ไปซื้อวะ
ดีกว่านี้วันนี้ใส่เพียทำสิคมนะคมตายบ่เรื่องมื้อนี้
บ่
อืมโอ้
เศร้าแล้วบ่ฮะ
เดี๋ยวสิ
เศร้าแล้ว บ่ต้องใครมันนะ
บ่ต้องบีบบ่ต้องบีบ
เจ้าจะได้ไปซื้อมาบ่
มันต้องใช้มันไหน
เฮ้ยมันก็เบิดจำนี้แป๊บเดียวมันก็
โอ้ยหยอดตอบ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 อยู่ข้างหน้าว้า
เอื้อนนั่นเป้าไอ้ที่แท้นะ
ซ้ำเนาะเนาะเนาะที่ว่าเฮ็ดป้ายอยู่บ้านเขาหน้าเทนแบบนี้แหล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าเอามันใส่ตอบโอ้ยชอบสิแหล้วข้างซ้ายมันต้องกินชิมมันเป็นยังไง
เออปิดก่อน
โอ้อันแขนเป็นแขนในวันเนี่ยอันนั่น
นั่นครับเด้ครับ
คักบ่บัน
อืม
คักบ่
เอาใส่นี่เลยเออ
พอพอ
ไปอย่ากัด
เครื่องตอน
ไปอย่ากัดกัดเอ้า
นี่อ้าว
ทายมันจบเลย
อยากเข้ามา
บ่กินหรอกผักเราบ่กินผักนะ
โอ้
โอ้ชิมเลยชิมเลย
เอาคักเบิ่งปลาจิ้มก็คักให้เบิ่งเบิ่ง
จะไปชั่นก็เบาเต่าเลย
เป็นตาแซ่บคือบ่าวเฒ่าอยู่บ่
บ่
ฮะมอไซค์ไฟมา
บ่ติ ไปกันมาเนี่ย
เจ้าชายจะมาบอกกับคนอื่นเดียว
หืม
เจ้าว่าเจ้าชายจะจะจะมาทายกับคนอื่นเนี่ยคือลิขสิทธิ์
โทรศัพท์ อยากไปชั่นก็เบาเท้านี่จังเถื่อ
อืม
จะไปกินลายกว่ากัน
อืมกินโดนไง
เดี๋ยวจะมาทายกับคนอื่นเนาะเดี๋ยวทายอยู่
มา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 พี่น้องมาแซ่บๆเนี่ยตอนเลิกรอบเลิกอ้าว
คักบ่ปลา
โอ้ฟังเถอะ
จังโป้บ่แม่นบ่คันแบบนั้น
สดสด แซ่บครับ
อืม
แซ่บบ่คือบอกไฟนะ
ต้องแซ่บต้องเผ็ดอืม
อืม
มาบัดนำมันว่าขอทาเรียกเสียง
เสียงยำกรอบกรอบดีเนาะ
นี่กินอย่างนี้เนี่ยมันยำกรอบ
อืมน้ำครับอืม
อืม
อืมเฮ็ดแต่ละเทื่อมันตีว่าหน่อยเฮ็ดเบิดนักนะก่อนนะกินบ่เบิดก็ไปกินเบิดใส่ตู้เย็นไว้แก้ว
บอกทุกวันนะ.